สวัสดีทุกท่านด้วยนะผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปามีนะจ๊ะ แล้ววันนี้ผมกลับมาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยครับผมทุกคนและวันนี้ครับผมทุกคนคือต้องบอกว่าเรามาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้ครับผมคือเราเล่นแต่ไดโนเสาร์บนบกไงแล้วอ่าคลิปล่าสุดใช่ไหมพี่รีวิวในส่วนของเจ้าเจ้าปลาหัวหินนะครับผมก็ เป็นเล่นแบบสัตว์น้ำบ้างวันนี้ผมเรามาอยู่กันที่สัตว์โลกล้านปีบ้างครับผม <laughs> เพื่อเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศครับผมเราอย่าแบบว่าเฮ้ยมันไม่ได้ลำเอียงหรอกจริงๆแล้วอะแพ็คมันไม่ค่อยมา <laughs> วันนี้ก็แอบมาดูแล้วมันไม่มีแพ็คบนบกครับผมก็เลยอ่ะเดี๋ยววันนี้ไปเล่นสัตว์โลกล้านปีบ้างครับผมก่อนอื่นนะผมพี่ก็ได้ตัวนี้มาอีกแล้วเว้ย จนแบบตอนนี้ทำเลเวลสามสิบได้แล้วมั้งนี่ครับผมเจ้าเสือนะครับผมเสือเขี้ยวดาบปะไอตัวแรกครับผม เออก็เป็นการทองวิบวับแต่ก็ไม่ได้รีวิวสักทีนะผมวันนี้เอาซะหน่อยฮะอ่ามาแล้วครับผม เจ้า Thylacosmilus ปะมัน อ่านว่าอะไรวะใช่ไหมใช่มั้ง <laughs> ก็เป็นไอ้เจ้าพวกเสือเขี้ยวดาบใช่ไหมครับผมหน้ามันเหมือนอยู่นะ นี่ไงแต่มันก็จะออกทรงเหมือนแมวด้วยนะผมก็คือพี่อ่ะจริงๆแล้วพี่บอกว่าพี่จะรีวิวการ์ดวิบวับนะตั้งแต่เลเวลแรกๆเลยนะผมพวกวิบวับเนาะแต่ก็ พอเป็นพวกสัตว์โลกล้านปีก็ไม่ได้รีวิวนะผมเราต้องอย่าแบ่งแยกครับผมอ่ะเราต้องรีวิวให้หมดครับผมทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้เอาสองตัวเลยแล้วกันนะผม อ่าก็ไปไปกินอาหารเด้อลูกมันไม่มีอะไรละมันก็เป็นเสือนั่นแหละ เสือแมวครับผมเสือแมวเสือเสือแมวมันเหมือนแมวเด้อ วบ เอ๊บ โอ้ยโดโดถูกกินแล้วครับผม แม้เอาโดโดมาเป็นอาหารเฉย โอเคครับผม ก็เดี๋ยววันนี้มีแผนว่าจะทำเลเวลสามสิบด้วยแต่เอาไปรีวิวก่อนละกันนะผมค่อยทำเนาะเออ โอ้โห มันก็ดูเท่นะมันก็ดูเท่อยู่นะผมทุกคนยังไม่ level max เลย ไปเดี๋ยวไปรีวิวกัน เพราะเรายังไม่เคยเห็นมันได้สัมผัสคือได้เอาไปเล่นแล้วแหละแต่ว่ายังไม่ได้รีวิวครับผมก็เลยมารีวิวเพราะวันนี้มันมีแพ็คแพ็คของพวกมันอยู่นะผมก็เป็นแพ็คไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปีเห็นไหมอ่าก็เลยอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วรีวิวไปส่วนแพ็ค ดี เอ็น เอ เนี่ยคือ จริงๆก็อยากได้นะ ดี เอ็น เอ พี่ก็พยายามเก็บอยู่อะแต่ว่าพี่ไม่ชอบไอ้แพ็คที่มันตีกันเองอะ <laughs> ไม่รู้ดิมันดูง่ายไปครับผมตัวชนตัวตัวต่อตัวเคยรีวิวไปเมื่อนานมาแล้วแหละ ส่วนแพ็คอันนี้มันจะเป็นได้เจ้ากวางเว้ยเออก็ดีหน่อยครับผม โอ้โห เอาแบบนี้เลยเหรอ เอ้ย เรามี Hyaenodon ด้วยนี่หว่าใช่ไหม เออ Hyaenodon ก็เป็นเดนอ่าเป็นสัตว์โลกล้านปีเนี่ยเป็นการ์ดวิบวับมีแค่สองตัวนี้เท่านั้นนะผม อันนั้นวันนี้รีวิวสองตัวเลยเนาะไหนๆก็ไหนๆแล้ว เพราะว่ามันอยู่คู่กันพอดีอ่ะแล้วมันก็จะทำขึ้นเลเวลสามสิบได้ทั้งสองตัวเลยเว้ย เออเว้ย <laughs> เออได้บ่อยอ่ะเปิด เจ ดับเบิลยู แล้วได้ เอ สองตัวนี้บ่อย เพราะฉะนั้นครับผมก็รีวิว Hyaenodon ไปด้วยเลยแต่เดี๋ยว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตัวท้าย เราจะรีวิวแบบห้าวๆมันก็กระไรอยู่เนาะตัวไม่ค่อยมีแต่ก็เอาไปเถอะ จะไหวไหม โอ้ยมันมีม่วงวิบวับด้วยแหละ จริงๆแล้วพี่ไม่ควรเอาตัวประมาณนี้มานะ มองว่ามันเล่นยากส่วนตัวมองว่ามันเล่นยากเลยนะผม เฮ้ย เอาชิบหายแล้วเอาเลือดเราน้อยกว่า damage มันอีกดีกว่า ไอ้ปามี่ ไอ้กูตีทุกวันเลย โอ้ยังไงถึงกันไปก็เสียแต้มเปล่าๆครับผมพี่บอกเลย เพราะ เอ ไอ มันรู้อยู่แล้วว่ามัน โอ้โหตัดกำลังตัวเองก็มาว่ะ ไอ้ชายคนนี้ตัดกำลังตัวเองก็ได้ว่ะ เฮ้ย ชิบหายแล้วครับผมแพ้แน่เลยว่ะ โอ้โห แล้วดูเลือดมันดิ จริงๆไอ้เสือโคร่งเมื่อกี้ไม่น่าลงมารีวิว <laughs> ติดว่ามันต้องมารีวิวไงประเด็นเนี่ย ดีนะว่าเออเราก็ต้องเอา Hyaenodon มารีวิวด้วยมันก็เลยแบบเออ มันมีตัวแบบดุๆหน่อยอะผมแต่ Hyaenodon มันล่างสองแล้วไง โอ้ยต้องเปลี่ยนเสือลงมาว่ะ โอ้ยเอ้ยคิดเยอะเลยทีนี้ ปึ๊บ หก โอเคถ้ามันตีหกก็ตาย ตีหกครับผมโอเคโอ้เรียบร้อยไปไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใจเย็นปามี่ใจเย็นหนึ่งต่อสาม ไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นหนึ่งต่อสามเลยนะ ตัวแรกต้องไปก่อนแหละ ปึ๊บ โอเคไปก่อนครับผม อีกสองเฮ้ยน่าจะไหวอยู่ ตัวนี้เราชนะธาตุด้วยนะครับผม โอ้ยสองสอง เออพอดีแป๊บ ปึ๊บเจ็ด เดี๋ยวไอ้ตัวนั้นลงมาไม่น่าจะมีปัญหาเพราะเลือดเราเยอะอยู่ครับผม โหได้บ่นน้อยเลย <laughs> ได้บ่นน้อยเลยโอเค มาเจ้าหมีน้อย โอเคตีสามครับผมมันมีหกตีสามเหรอเอาจริงดิ มันคงไม่กันสามถึงกันไปก็เท่านั้นแหละ ไปนอนซะ ไปนอนใต้หนู มัน <laughs> ก็กันสามจริงๆ <laughs> ว่า ง่ำเรียบร้อยครับผมโอ้โล่งแล้ว โอเคจบไปในรอบแรกครับผม โอ้ยโล่งเว้ย คือมันต้องติดว่าเอาต้องเอาไอ้เสือมารีวิวไง เออเดี๋ยวเราไปทำร่างสามกันดีกว่าครับผมทุกคนไป โอเคครับผมทุกคนก็ตอนนี้ทำร่างสามเรียบร้อยแล้วแล้วก็เกมก็หลุดไปสองรอบทำไมเกมมันหลุดบ่อยจังวะเวลามันหลุดเราอัดไม่ค่อยติดนะผม โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ Hyaenodon ก็อยู่ที่ร่างสามแล้วนะผมว้าวจริงๆต้องมารีวิวร่างแรกเว้ยต้องมารีวิวตั้งแต่แรกเพราะว่ามันเป็นการ์ดทองวิบวับไงต้องรีวิวตั้งแต่ร่างหนึ่งและนี่คือต้องข้ามมาร่างสามเลยเพราะว่าตัวมันเยอะเกินแล้วครับผมไปกินอาหารไปลูกพ่อ เอาละครับผมเรามีกองทัพขึ้นมาหน่อยแล้วแต่จริงๆแล้วมีกองทัพ เลเวลเยอะไอ้พวกโหดๆมันก็ไม่ดีนะ กินได้โหดร้ายมากเองเนี่ย เพราะว่าทำให้ เอ ไอ ฝั่งนู้นมันจะตัวโหดขึ้นเยอะถ้าเราไม่มีหลายตัวนะไม่มีตัวสู้เยอะ โอเคตัวที่สองครับผมนี่ เจ้าเสือเกี้ยวดาบนะผมเรียกได้ว่าเจ้านี่นะผมก็เลเวลโอ้ยแต่มัน ร่างสามแล้วมัน มีขาวๆว่ะสวยขึ้นว่ะ พ่อมันมันสีขาวขึ้นมาด้วยครับผมโอเคเดี๋ยวให้ไปกินอาหารไป ก็สวยอยู่นะสวยอยู่นะจริงๆแล้วคืออย่างที่บอกแหละเราไม่ควรมุ่งให้มันแบบมีตัวโหดๆนะผมเราควรแบบให้มันมีหลายตัวเพราะมันจะได้มีกำลังรบพอที่จะไปบวกกับพวก เอ ไอ ไงเพราะ เอ ไอ มาทีแบบ อย่างที่เห็นแหละ นะ <laughs> ก็เจ้านี่อะผมมัน ออกมันเฮ้ยมันก็สวยนะมันก็มีขาวๆขึ้นมาแล้วมันสวยขึ้นเยอะครับผมก็โอเคครับผมชมเท่านี้พอเพราะมันยังไม่ใช่ level max ไงเดี๋ยวเราไปรีวิวอีกทีแล้วกันครับผม นี่มันเด้งรอบที่สามแล้วนะเพื่อน โอ้โหเด้งอะไรวันนี้ทำไมเด้งบ่อยจังวะ โอเคครับผมเราเหลืออีกสามรอบ แล้วคือตัวเราเนี่ยเราต้องจับมาเลเวลให้มัน เราต้องจับมา fill บ้างนะเราไม่ค่อยได้ fill แล้วผมมันไม่ใช่ไม่ค่อยได้ fill เว้ยทุกคนอันนี้พี่ต้องบอกเลยว่าพี่พยายาม fill อยู่แต่คือเข้าใจว่าโรงฟักไข่มัน delay ไหมมันใช้เวลานานนะผมแล้วตัวมันเยอะก็ดูดิเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ดใบอ่ะที่พี่ยังไม่ได้ฟักไข่อ่ะ เพราะมันต้องรอเวลาคือพี่เข้ามาฟักตลอดที่แบบว่าโรงฟักว่างนะผม เออถ้าใช้ตัวรีวิวแต่แรกเดี๋ยวมันจะไม่มีตัวนะผมไปครับผม มันจะไหวปะวะเนี่ย เพราะว่าตอนแรกอ่ะจะเอาไอ้ไอ้เสือกับไอ้ Hyaenodon ลงมามันก็ไม่ได้ใช่ไหมมันต้องเอาไว้อีกสอง turn หลังนะผมเพราะตอนนี้ยังเหลืออีกสาม turn อยู่เลย ตัวก็ไม่ค่อยมีละ อ๊บโอเค โอเคเปลี่ยนตัวมาตีเลยได้ดิอย่างนี้เราก็เก็บแต้มได้ครับผม สองปึ๊บปึ๊บ ไม่ตีครับผม ไม่ตีอย่างนี้มีสิทธิ์กันสองก็ได้ชาร์จสองก็ได้แต่มันกันหนึ่งแล้วก็เอาไปชาร์จหนึ่งครับผม โอเค โอเคตีสี่ สวยสวยครับผมตามที่คำนวณ ปึ๊บ มันก็ยังถือว่าได้อยู่นะอย่างเงี้ย ปึ๊บปึ๊บแล้วมันตีมาเราก็มีแต้มไง โอ้โห มันชอบเก็บหนึ่งเนาะ ช่วงหลังๆมานี่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะแพ็คหรือว่าเป็นหมดนะ เอ ไอ ชอบเก็บหนึ่งครับผมหมาผมนี่ไอ้นี่เสือเขี้ยวดาบตัวจริงใช่ไหม เออไอ้นั่นมันไม่มันไม่ใช่มันเหมือนแมวเหมียวด้วยครับผม <laughs> โอเค เก็บตัวนี้ไปก่อนครับผมแล้วเดี๋ยวให้เสือเก็บสอง มันต้องตีเผื่อเพราะว่ามันเหลือหนึ่ง มันเหลือหนึ่งมันก็ไม่ ไม่คิดจะกันเอาไปชาร์จ เชื่อไหมพอพี่ตีพอดีอ่ะมันก็เอามากันเว้ย โอ้ย ไม่เป็นไรเสือเก็บสองได้อยู่ครับผม คือถ้าถ้าจริงๆแล้วถ้าตีมันไม่ตายมันรู้สึกไม่ค่อยดีนะเพราะว่ามันจะยังแบบว่าเหลือสามารถเก็บได้อย่างเงี้ยพี่รู้สึกไม่ค่อยโอเคครับผม ถ้าตีก็เผื่อให้มันตายไปเลยทีเดียวครับผม จะได้ไม่ต้องมาลุ้นอะไรเยอะไง ยังไงมันก็ต้องเผื่อแหละ ไอ้นั่นลงมาอีก แล้วไอ้นั่นลงมามันเหลือเก็บ โอ้โหนั่นไง เว็บเออไปนอนแล้วมันโอ้ยแล้วมันมีแต้มห้า โอ้ยถ้ามันตีเราสองนี่ตายได้มั้งเนี่ยตายไหม ตายดิตายไหมเพราะมันสะดุ้ง damage ด้วยนะผมถ้ามันตีห้า เออมันตีสี่ครับผม <laughs> โอเค โอ้ยถ้ามันตีห้าเมื่อกี้ตายแล้วนะ นั้นก็ลาละไอ้หนู ไปนอนซะ เออเป็นไงล่ะท่าเตะความเร็วเสียง โอเคจบไปในรอบที่สองครับผม ถ้าเป็นตัว legend ระดับสองแบบเนี้ยอ่าพี่อาจพี่จะเก็บไว้ถึงเลเวลสี่สิบนะค่อยรีวิวก็แล้วแต่บางตัวครับผม มารอบที่สามครับผม แต่ถ้าอืม นี่เองเอางู level max มาเจอกับพี่เลยเหรอเนี่ย เออ โห จะยังไงวะเนี่ย ไม่มีตัวแรกไปแทงต้องยังไงก็ต้องเอาตัวหลักๆลงไปแล้วล่ะเมกาทีเรียมอย่างเงี้ย แต่มันก็จะไม่มีตัวเล่นตอนท้ายนะ เพราะว่าตัวที่จะไปแทงตัวแรกไม่มีเลยอ่ะ มันจะไม่ได้เก็บแต้มไม่บอมันจะตายก่อนเหมือนรอบแรก <laughs> ลงมาปุ๊บก็ตีตายเลยอะไรอย่างเงี้ย เอ้ย รอบสี่ยังไงก็ต้องขอใช้เงินเขียวในการเอาออกมาเนาะ ไม่พอจริงๆครับผม ไปฮะ อย่างนี้ก็ได้ไหม โอ้โห มันเล่นงู level max เลยว่ะทุกคน งูกวางงู ยุ่งยากอีกแล้ว ยุ่งยากอีกแล้วไอ้ปามี่ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ยไม่ตีด้วยครับผม ถ้าเราเท่ากับเมื่อกี้เรากันเสียแต้มฟรีๆเลยนะเว้ย สาม โอเคใช้สมาธิเยอะหน่อยนะครับผม คือคลิปเนี้ยใช้สมาธิเยอะแน่นอนครับผมโอ้โหจบไปหนึ่ง โอเคมันก็ยังพอกันได้ต่อ เพราะว่าถ้าชาร์จเลยตอนนี้มันโคตรเสียสิ้นเปลืองว่าง่ายๆสิ้นเปลืองครับผม แต่มันก็จะมีแต้มรอบหน้ามันจะมีสี่แล้วใช่ไหม เอ้ยอ๋อมันยังมีสามอยู่เหรอ โอเคตีหมดครับผม บับโอ้โห ตกเลยครับผมจริงๆนะเมื่อกี้มันมีสี่ที่เราตายเลยเลยเนี่ย ไม่น่าจะมีปัญหาไหมลงมาไก่โต้งตบงูปุ๊บ ไก่โต้งกดตบงูปุ๊บแล้วก็ไอ้กวางลงมาตบไก่โต้งไอ้เสือขย่ำเสือขย่ำไอ้กวางไก่งูได้อยู่มั้งได้อยู่ดิ ต้องลุ้นนะผมต้องเล่นทิ้งทวนไปเลยอ่ะ โอ้โห ไม่ตีอะผมไม่ก็ดีดิเราก็จะได้เออเสียงตีไปด้วยอะผมแล้วก็ชาร์จไป โอ้ยกันสอง ทีนี้เลยอยากกันเอ้ยทีนี้เลยอยากกัน <laughs> โอ้โห ปกติเห็นเอาไปชาร์จหมดมาแล้วผมสเต็ปชาร์จหกอะ หกโอ้โหตีหมดแบบนี้ ได้เสียดีได้เสียดีโอเค มาเดี๋ยวไก่โต้งตบครับผม ก็จะมี ปึ๊บปึ๊บ ไอ้กวาง แต่เราเก็บไว้ก็ไม่ได้หรอกเนาะ เอ้ยกดผิดกดเลยไปหนึ่งไม่เป็นไร กดเลยไปครับผมนี่ไงนี่ไงเป็นไงเหมือนการอ่อนคอให้ กวางลงมาปุ๊บ อ๋อกวางไม่ตีเฮ้ยอย่างนี้พี่ใส่เลยนะใส่เลยแล้วก็ชาร์จด้วยครับผม ไม่มีกดพลาดแล้ว <laughs> เมื่อกี้มันมือลั่น ปั๊บเขาให้ปั๊บเขาให้โอเคโอ้โห เรียบร้อยเหลืองูตัวเดียวงูจะไปทำอะไรได้วะ โอ้ยเจ็ด ถ้าไม่ตายใส่กูเลยไหมเนี่ย เอาห้าครับผม โอ้โหเรียบร้อย มีเจ็ดตีห้าอ่ะได้ดิ เอาละครับผมทุกคนแอะกูกูทำเป็นกูได้ ได้บอลไปก่อนครับผมเดี๋ยวมันกูอีกรอบหนึ่ง กูอีกรอบคือพี่ตบเลยแหละ ขู่ไหม อ่าขู่จัดครับผม <laughs> ให้เวลาขู่ งูม่วงวิบวับปับปับเรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบที่สามครับผม สองปั๊บครับผม ได้ดิ เฮ้ย โอเครอบสี่ครับผม โอ้โหไอ้งูม่วงวิบวับมันมาอีกอะ <laughs> ตัวเดิมใช่ไหมตัวเดิมนะครับผม ยังไงพี่ก็ต้องขอ มันไม่ได้ปะวะมันไม่ได้เลยนะถ้าแบบเนี้ย ไอ้หมาตัวกลางมันไม่น่าจะ ไหวอะผมไม่น่าจะไหวเลยแหละ ด้วยเลือดกับ damage ที่ต่างเกินไปมันเอาชนะยากมากครับผมเดี๋ยวพี่ขอเอาไอ้นั่นออกมานะไอ้เสือ ขอใช้เงินเขียวได้ผม ไม่งั้นเดี๋ยวถ้าแพ้แล้วต้องมาแบบใช้สามตัวมันสิ้นเปลืองเงินเขียวเปล่าๆ เอาใช้แต่แรกเลยแล้วกันครับผม มาจะได้รีวิวสองตัวไปเลยจัดครับผม มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับผม <laughs> แม่พี่เขามาบ่อยอ๋อกูอีกแล้วกูอีกแล้วได้ดิ มันไม่น่าจะเอาตัวอะไรลงมา โอ้ยเปลี่ยนครับผม เฮ้ย อ้าวไม่ตี <laughs> โอ้โห damage มันไม่ถึงเลือดเราครับผมเออถือว่ายังรอดได้ยังรอดได้ สอง โอเคครับผมบับ <laughs> พอดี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  มาเรายังคือเรายังรับได้หนึ่ง damage นะผมหนึ่งแต้มอือ อย่างนี้ไม่รับแล้วล่ะทุกคนอย่างนี้ไม่ใช่รับแล้วล่ะ เพราะว่าพวก พวกเล่นแบบนี้เลยโอ้โห เก็บไว้อีกแล้วเก็บไว้อีกแล้วหกอีกแล้ว โอเคหกครับผม โอ้โหเรียบร้อย เฮ้ยมามาลากขามาเลยครับผมนี่ Thylacosmilus อ่ะ เสือโคร่งลูกพ่อเสือเขี้ยวดาบ เอาซะหน่อย ยังไงไอ้กวางก็โดนเขมือบไปก่อนครับผมไปนอน บับก็ให้บับก็ให้มากวางหนึ่งไปก่อนกวางสองตามมาครับผมแม่ แม่ วันนี้ครับผมเสือกินกวางอะโอ้ยอะไรวะ อะไรวะเพื่อนเก็บไว้อะไรหมดขนาดนั้นเนี่ย อะไรวะเพื่อนปั๊บ เรียบร้อยไปสองครับผม เอาละครับผมเจ้างูน้อยคอยรักมาอีกแล้วมาให้พี่กระเมือบเล่นอีกแล้ว ก็เอาดิ อ่า รอบที่แล้วกินโอเคมันกินกลับครับผมโอ้ยไม่เป็นไรลูกพ่อ มาครับผมไม่จะโดนดอนนะเออ เอ็งอย่าอยู่เลยให้คำรามอย่าให้อีกรอบให้อีกรอบหนูเอ้ยแต่มันเท่ดีนะไอ้งูตัวเนี้ย ง่วงม่วงวิบวับมันเลยนะผม <laughs> คำรามแบบหลบๆคำรามแบบกว้างๆดิกว้างๆดิ อ่ะตรงนี้แหละ เออนั่นละโดนโดนคำรามใช่ไหมคำรามใช่ไหมตะปบคอมันเลยลูก ย่ำเงียบ เงียบเรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบที่สี่ครับผมวู้ฮู้ ว้าว โอเคครับผมได้มาแล้วฮะซองเจ้ากวางนะผมวู้ฮู้ โอ้โหเรียกได้ว่าเออเวลาที่ตีปลดล็อกอย่างนี้ก็ดีด้วยนะมันจะเป็นการปลดล็อกตัวให้เราใช้ ดี เอ็น เอ ซื้อด้วยนะผมซึ่งมันจะทำให้เราได้ level max ได้ไม่ยากเลยนะผมโอเคครับผมมา เปิดเลยครับผมมันได้แบบมันได้ชัวร์อยู่แล้วนะ โอเค เจ้ากวางสองเขาสองน้อง สองหน่อสองหนึ่ง <laughs> มันสองหรือหนึ่งวะเมื่อกี้อะมันเป็นหนึ่งหน่อมาแล้วมันแยกออกได้อีกครับผม โอเคปลดล็อกแล้วครับผม หลายๆตัวคืออย่างที่บอกว่าพยายามจะฟิลอ่ะเขาเรียกอะไรว่าจะผสมให้มันครบจะฟิลให้มันครบแต่บางทีมันมันเกิด delay นะผม ที่ลงฟักไข่มันฟิลทีหกวันฟักทีหกวันอย่างเงี้ยมันก็เลยยากหน่อยนะการที่มันจะได้ โอเคครับผมทุกคนมา วันนี้เรารีวิวเจ้า อะไรไปบ้าง Hyaenodon อ่า Hyaenodon ครับผมก็เรียกได้ว่าตอนนี้เป็นร่างสามแล้วนะผมนี่เดี๋ยวเรารอกันที่ร่างสี่อีกทีนะเดี๋ยวจะกลับมารีวิวครับผมเพราะว่าน้อนเนี่ยก็คือไม่ได้รีวิวตั้งแต่แรกไงแล้วก็ได้ตัวจาก เจ ดับเบิลยู เนี่ยตอนที่เปิดโดยไม่ได้ทำคลิปเนี่ยมันก็เยอะใช่ไหมแล้วก็เปิดมาได้บ่อยมากครับผมเจ้าตัวนี้เนาะถือว่าเป็นกำลังรบที่ดีครับผมแต่ควรจะทำไว้หลายๆตัวด้วย เกาคอแล้วจริงๆไม่ค่อยอยากจะขึ้นเลเวลเร็วหรอกมันไม่มีตัวเสริมเนาะ โอเคครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะผม เจ้าไทลา นี่อ่า Thylacosmilus มิลัส โอเคครับผมแต่นี่คือเท่ขึ้นมากเลยนะผมร่างสามนะมันมีสีขาวๆขึ้นมาด้วยนะผมนอนน่ารักขึ้นและมีความเท่ขึ้นมากเลยนะผมตอนนี้กองกำลังพี่ก็เริ่มจะมาแล้วนะผมในสัตว์โลกล้านปีนะเดี๋ยวก็จะทำไปเรื่อยๆนะหลายๆตัวแล้วกันนะผมก็โอเคครับผมทุกคนสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผมวู้ฮู้ไปแล้วครับผมทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย